สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องจอมมารเกิดใหม่วิทยาลัยผู้พิทักษ์นะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว โอ้ นั่นน่ะเหรอ หน่วยจับชาย อะไรวะนั่น มีเด็กอยู่ด้วยไม่ใช่หรือไง นี่ไม่ใช่การเล่นขำๆสักหน่อยนะเฮ้ย เหล่านักเรียนที่เดินผ่านหน้าที่นั่งผู้ชมไป มองดูจอมอนิเตอร์แล้วหัวเราะเยาะ ทันใดนั้นเอง สาวน้อยคนหนึ่งที่นั่งอยู่แถวหน้า ติดกับจอก็ลุกขึ้นทันทีฮะ พี่เลโอจะต้องชนะแน่นอนค่ะ เธอตะโกนใส่เหล่านักเรียนที่เอาแต่หัวเราะเยาะ หืม ดีกาเซ่ผุดยิ้มเล็กน้อย ด้วยท่าทางสนใจ สาวน้อยคนดังกล่าว อายุประมาณ เจ็ดแปด ขวบ ผมสีดำตัดสั้นป่าบ่า ดูน่ารักน่าชัง ดูจากการแต่งตัวแล้ว น่าจะเป็นประชากรผู้เหลือรอด หา ว่าไงนะ นักเรียนชายเขม็งตามองเด็กหญิง โดยท่าทางไม่สบอารมณ์ทว่าสาวน้อยที่ดูท่าทางหยิมๆคนนั้นกลับจ้องเด็กหนุ่มอายุมากกว่าทั้งสองคนกลับไปอย่างไม่เกรงกลัวพี่ทีเซล่าพูดถูกแล้ว ก็พี่เลโอกับพี่ดีเซเดีย เป็นคนช่วยบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าของพวกเราไว้นี่นา คราวนี้เด็กหญิงผมสีเกาลัดก็ลุกขึ้น ราวกับจะปกป้องสาวน้อยผมดำไว้ ฮะ พี่มิวเลตคนที่ดึงแขนของเด็กหญิงไว้ ด้วยท่าทางกล้าๆกลัวๆคือเด็กชายสวมแว่น เจ้าพวกนั้นเป็นคนรู้จักของพวกแกหรือไง นักเรียนหนุ่มยักไหล่แล้วส่งสายตาไปทางจอภาพ ก็รู้สึกเห็นใจอยู่หรอกนะ แต่เจ้าพวกนั้นไม่มีโอกาสชนะหรอกใช่แล้ว พอคู่ต่อสู้คือหน่วยที่สิบเอ็ดของเฟนดิสคนนั้นยังไงล่ะ เด็กหนุ่มโบกมือด้วยท่าทางล้อเลียน แต่ตอนนั้นเองท่าทางเด็กพวกนั้นจะตาดีกว่าพวกคุณเสียอีกนะคะ น้ำเสียงไพเราะดังขึ้น ชวนให้ทุกคนหันไปมอง บนที่นั่งคนดู มีเด็กสาวในชุดเมย์คนหนึ่งกำลังนั่งกินโดนัทอยู่ ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ดีกาเซ่ถึงกับตกตะลึงที่จับสัมผัสของเธอไม่ได้เลยแม้แต่น้อย แต่มาทางพวกดีเซเดียเฮ้อคิดว่านักเรียนตกชั้นอย่างคุณจะเอาชนะดิฉันได้งั้นหรือคะ เมื่อเฟนดิสออกคำสั่ง ฝูงหมาป่าน้ำแข็งทั้งห้าตัว ก็โจมตีเข้าใส่ดีเซเดียโดยพร้อมกัน ดีเซเดียย่อตัวลงต่ำ พร้อมกับชักบัดดี้ซอสออกมาจากฝัก เด็กสาวฟันหมาป่าตัวหนึ่งที่กระโจนเข้ามา ก่อนจะหมุนตัวอย่างรวดเร็ว แล้วใช้ด้ามดาบกระแทกใส่หมาป่าอีกตัว เธอกลับมายืนในท่าเดิมโดยฉับพลัน แล้วตั้งท่าป้องกันทันที อะไรนะวิชาดาบอันเฉียบคมทำให้เฟนดิสต้องเบิกตากว้าง นั่นเพราะเธอฝึกการต่อสู้แบบเป็นกลุ่มกับสเกเลตันบีดของข้าอยู่ยังไงล่ะ เลโอนิดคิด ฉันไม่ใช่คนไม่ได้เรื่องอีกต่อไปแล้ว ดีเซเดียอัดพลังเวทส่งไปที่ขา แล้วถีบพื้นพุ่งทะยาน ไม่ปล่อยให้ทำหรอกค่ะ ฉับพลัน เด็กสาวพลธนูที่ซ่อนตัวอยู่หลังก้อนหิน ก็ยิงธนูแสงออกมา โอ้หยาบคายจังนะ เลโอนิดกล่าวเสียงเบา แล้วเคาะคาถาผนึกบาปลงกับพื้น พริบตานั้น เงาก็พุ่งขึ้นมาราวกับอสรพิษกำลังชูคอ แล้วกลืนกินลูกธนูแสงเข้าไป เอ๋อาคมเวทระดับต้นของชาโดแมนเซอร์ ผู้บงการเงา สเน็กไบอสรพิษเงาลิ้นไกอสรพิษแห่งเงาส่งเสียงฟ่อก่อนจะอ้อมไปหาเด็กสาวที่ซ่อนตัวอยู่หลังหินอย่างรวดเร็ว เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้น ก่อนจะกลายเป็นเสียงครวญครางอู้อี้ฟังไม่ได้ศัพท์ เด็กสาวคนนั้นถูกอสรพิษเงาเลื้อยพันทั่วร่างราวกับดักแด้จนล้มกลิ้งออกมาจากหลังหิน หลังจัดการพลซุ่มยิงได้ในเวลาไม่นาน เลโอนิดก็หันกลับไปทางดีเซเดีย ดีเซเดียกระโดดขึ้นไปบนก้อนหิน แล้วว่าดาบศักดิ์สิทธิ์ลงใส่เฟนริสแม้จะทำให้ตัวดาบได้คมแล้ว แต่หากโดนเข้าไปจังๆ คงหมดสติแน่นอน แต่ทว่า ยังอ่อนหัดค่ะดีเซเดียเฟนดิสกระโดดถอยหลังเพื่อเว้นระยะห่างพร้อมกันนั้นหมาป่าน้ำแข็งสองตัวก็กระโจนออกมาราวกับจะปกป้องเธอไว้ดีเซเดียสาวเท้าเข้าประชิดพริบตานั้นเองเฟนดิสก็ยกมือทั้งสองขึ้นตั้งท่าพร้อมตะโกนลั่นดาบศักดิ์สิทธิ์เอ๋ยจงเปลี่ยนแปลงรูปแบบโหมด Shift Freezing Fist หมัดเยือกแข็งพิฆาตหมาป่าน้ำแข็งทั้งสองตัวกลายเป็นพายุหิมะที่หมุนวนแล้วเข้ามาสถิตอยู่ที่กำปั้นทั้งสองของเฟนดิสดูเหมือนดาบศักดิ์สิทธิ์ของเธอจะสามารถเปลี่ยนโหมดได้เช่นเดียวกับ Dark Hound ของเรจิน่าหมัดหมาป่าน้ำแข็งส่งเสียงคำรามแล้วรับคมดาบที่สะบั้นลงมาแย่แล้วเฟนดิสใช้หมัดซ้ายรับดาบไว้พร้อมกับปล่อยหมัดขวาออกมาเห็นท่าทางเป็นคุณหนูแบบนั้นแต่ใช้วิชาต่อสู้ระยะประชิดเหรอเนี่ยเลโอนิดคิดร่างของดีเซเดียกระเด็นออกไปเธอกระดอนไปกับพื้นก่อนจะล้มลงแต่ถึงกระนั้นเด็กสาวก็ยังกำดาบศักดิ์สิทธิ์ไว้ไม่ปล่อยนั่นคงมาจากแรงใจของเธอเฟนดิสลุกไล่ดีเซเดียที่ตกอยู่ในสภาพนั้นอย่างดุดันยังไม่หมดหรอกนะคะดีเซเดียลุกขึ้นยืนแล้วพยายามทิ้งระยะออกมาแต่ทว่าเอ๊ะขามันขาข้างหนึ่งของเธอถูกหมาป่าน้ำแข็งกัดเอาไว้เฮ้อเท่านี้ก็เป็นอันจบแล้วค่ะเฟนดิสที่สวมกำปั้นน้ำแข็งในมือร่นระยะเข้าประชิดตัวในอึดใจเฮ้อช่วยสักนิดก็แล้วกันเลโอนิดผู้แสนใจอ่อนกับบริวารทำท่าจะไล่เวทมนต์แห่งเงาออกมาแต่แล้วในพริบตานั้นไม่ยอมในตาสีไอบูของดีเซเดียส่องประกายสีแดงฉานพลังเวทที่พวยพุ่งออกมาจากทั่วร่างพัดโหมราวกับพายุไม่ยอมแพ้กับเรื่องแค่นี้หรอกหัวของหมาป่าน้ำแข็งที่ฝังคมเขี้ยวไว้ที่ขาแต่เป็นเสียงจากนั้นเธอก็อาศัยกำลังขาที่เหนือมนุษย์กระโดดขึ้นไปทั้งแบบนั้นเด็กสาวลงสู่พื้นคมดาบศักดิ์สิทธิ์ตวัดผ่าประหนึ่งเส้นแสงสะบั้นร่างของหมาป่าน้ำแข็งที่กระโจนเข้ามาอะอะไรกันนักกันหนาคะเนี่ยน้อยกำปั้นน้ำแข็งของเฟนดิสซึ่งห่อหุ้มด้วยไอเย็นพุ่งเข้าประชิดร่างแต่ว่าเด็กสาวก็ใช้คมดาบปัดมันออกไปได้ก็ฉันน่ะหลงใหลในตัวเธอคอยเฝ้ามองแผ่นหลังนั้นมาตลอดเลยนี่บัดดี้ซอสในมือของดีเซเดียอาบย้อมด้วยประกายแสงสีชาติเด็กสาวไม่ได้ความที่หลงใหลในตัวของอัศวินผู้ปกป้องผู้คนเธอที่ไม่สามารถปลุกพลังของดาบศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้นั้นได้ไล่ตามแผ่นหลังของคู่ปรับที่สร้างผลงานในฐานะของนักดาบศักดิ์สิทธิ์มาโดยตลอดแม้จะไม่มีใครคาดหวังแม้จะมีแต่เสียงเย้ยหยันก็ยังเฝ้าพยายามเรื่อยมาว่าแล้วข้ามองคนไม่ผิดจริงๆสินะเลโอนิดมั่นใจขึ้นมาจริงอยู่ที่แวมไพร์ควีนราชินีผีดูดเลือดนั้นถือเป็นเผ่าพันธุ์ระดับสูงที่หาได้ยากแม้แต่ในหมู่ undead แต่มันไม่ใช่แค่นั้นความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเธอคือพลังของเจตจำนงที่ตั้งมั่นดาบของดีเซเดียบดขยี้หมัดน้ำแข็งที่เฟนดิสปล่อยออกมานี่แหละคือบริวารที่จะกลายมาเป็นมือขวาของข้าเลโอนิดกล่าวมาเช่นนั้นด้วยความภาคภูมิใจยอดเลยสุดยอดที่สุดเลยค่ะคุณหนูเรื่องที่พวกเราชนะหน่วยที่สิบเอ็ดของหอพักฟาฟเนียได้เนี่ยคงเป็นเรื่องน่าตกใจที่สุดนับตั้งแต่ก่อตั้งวิทยาลัยมาเลยค่ะณทางเดินของอาคารขนาดใหญ่ที่สร้างร่วมกับสนามฝึกเรจิน่าพูดออกมาด้วยท่าทางร่าเริงพลางกอดดีเซเดียไว้ พอทุกคนนั่นแหละจ้ะดีเซเดียยิ้มเจือนพลางตีหลังของเธอเบาๆจากการที่พวกเธอสามารถชิงธงจากฐานของอีกฝ่ายและทำให้เฟนดิสซึ่งเป็นหัวหน้าทีมฝ่ายตรงข้ามหมดสภาพต่อสู้หน่วยที่สิบแปดจึงชนะการแข่งขันมาได้สำหรับพวกดีเซเดียแล้วนี่ถือเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มากในสนามแข่งนั้นศึกฝึกซ้อมรอบต่อไปเริ่มขึ้นแล้วระหว่างนั้นเหล่าเด็กสาวก็ดื่มด่ำกับสัมผัสแห่งชัยชนะพลางมุ่งหน้าไปยังโรงอาบน้ำอุนดีนเพื่อล้างเหงื่อไคลเราไม่ควรลำพองใจกับผลการต่อสู้นะถ้าเฟนดิสไม่เอาแต่ยึดติดว่าจะต้องตัดสินแพ้ชนะกับฉันแล้วคอยตั้งรับอยู่ที่ฐานตรงกลางแล้วก็พวกเราคงเอาชนะไม่ได้แน่นอนโธ่จริงจังจริงๆเลยนะคะคุณหนูเนี่ยเดเจน่าปล่อยแขนออกจากคอของดีเซเดียแต่การที่ชนะศึกนี้ได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะบางทีหอของพวกเราอาจจะได้มีอ่างกุชชี่แล้วก็ได้ก่อนหน้านั้นอยากให้ซ่อมเครื่องปรับอากาศที่ห้องนั่งเล่นก่อนนะนะดีเซเดียกล่าวพลางยักไหล่รุ่นพี่ต้องขอโทษด้วยเราโดนกับดักของศัตรูปั่นหัวเข้าเต็มๆเลยเด็กสาวผมฟ้าพึมพำออกมาหงอยๆด้วยความรู้สึกผิดซาคุยะซิกดินนั่นเองบนเครื่องแบบของวิทยาลัยดาบศักดิ์สิทธิ์มีเครื่องแต่งกายแบบพื้นเมืองของโอรันสมทับไว้ไม่หรอกซาคุยะเองก็ทำได้ดีมากเลยนะใช่จ้ะถึงจะถูกล่อเข้าไปในป่าแต่ก็จัดการผู้ใช้กับดักฝ่ายศัตรูได้ด้วยตัวคนเดียวเลยนะคนที่ช่วยกล่าวเสริมคือเด็กสาวผมดำอายุมากกว่าเล็กน้อยซึ่งเดินอยู่ข้างๆซาคุยะเอลฟิเน่ฟิลเลตโอเปอเรเตอร์ของหน่วยที่สิบแปดพี่สาวที่พึ่งพาได้ของทีมแค่บังเอิญเท่านั้นแหละตอนที่กำลังไล่จัดการหมาป่าของเฟนริสอยู่ก็ไปเจอเขาพอดีอีกฝ่ายไม่มีดวงเลยนะที่ดันไปเจอกับซาคุยะแบบนั้นเนี่ยถูกอย่างที่เธอว่าหากเป็นการต่อสู้ระยะประชิดแล้วก็นักเรียนน้อยคนนักที่จะต่อกรกับซาคุยะได้ฉันเองก็อยากมีผลงานกับเขาบ้างจังค่ะแค่มีเรเจน่าอยู่ด้วยก็สร้างแรงกดดันให้อีกฝ่ายแล้วล่ะ attacker ของทางนู้นเองก็ต้องเพิ่มการระวังตัวด้วยถ้าบุกเข้ามาตรงๆก็มั่นใจว่ายิงให้ร่วงได้อยู่หรอกค่ะจากนั้นดีเซเดียก็หันกลับไปทางเลโอนิดเลโอคุงเองก็ช่วยจัดการพลซุ่มยิงให้ด้วยสินะยินดีกับชัยชนะแรกในการฝึกซ้อมด้วยนะจ๊ะไม่หรอกครับผมแค่ใส่ช่องว่างตอนที่ฝ่ายกำลังสนใจคุณเซเดียอยู่เท่านั้นเองเลโอนิดยักไหล่พลางส่ายหน้าอันที่จริงข้าไม่ได้ตั้งใจจะโค่นศัตรูเลยสักคนนะนะเลโอนิดคิดเช่นนั้นแต่ดันรู้สึกอยากโชว์เท่ขึ้นมาต่อหน้าบริวารเสียได้เรียกได้ว่านี่เป็นนิสัยเสียที่ติดตัวเขามาจากสมัยยังเป็นจอมมารดีจังเลยนะฉันเองก็อยากเห็นผลงานของเลโอคุงเหมือนกันค่ะเรจิน่ากล่าวด้วยท่าทางอิจฉารุ่นพี่ฟีเน่เดี๋ยวหลังจากนี้ขอดูบันทึกในลูกแก้วด้วยนะคะไม่มีปัญหาจ้ะเอ๊ะแป๊บหนึ่งนะเอลฟิเน่เปิดอุปกรณ์สื่อสารขึ้นมาสีหน้าของเธอฉายแววจริงจังขึ้นมาชั่วครู่หนึ่งขอโทษนะจ๊ะพอดีแมวของฉันกำลังเรียกอยู่น่ะไว้ตามไปสมทบทีหลังนะเธอประกบมือพลางกล่าวขอโทษแล้วจึงออกวิ่งไปตามทางแมวรุ่นพี่เลี้ยงแมวไว้นะจ๊ะได้ยินมาว่ามันขี้เหงาแล้วก็ดูแลลำบากมากเลยดีเซเดียอธิบายให้เลโอนิดที่ยังพอสงสัยตอนที่อยู่หอไม่เคยเห็นเลยนะครับมันชอบเดินไปมาในพื้นที่ของวิทยาลัยนะสิส่วนใหญ่ก็เหมือนเลี้ยงแบบปล่อยนั่นนะจ๊ะจะว่าไปพักนี้ซาคุยะเองก็เริ่มเก็บหมาจรมาเลี้ยงแล้วใช่ไหมคะเปล่านะไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงคุโรกาเนะนุ่มนิ่มมารู้ไว้ซะหน่อยระหว่างที่บทสนทนากำลังดำเนินไปเรื่อยๆในที่สุดพวกเธอก็มาถึงด้านหน้าโรงอาบน้ำอุนดินจนได้ งั้นไว้เจอกันนะครับเลโอนิดก้มหัวให้เล็กน้อยแล้วจะเดินไปทางห้องอาบน้ำของผู้ชายทว่าต่อจากนั้นเขาก็ถูกคว้าคอเสื้อแล้วดึงกลับไปหนุ่มน้อยน่ะมาทางนี้ค่ะเอ๊ะก็หนุ่มน้อยเพิ่งสิบขวบใช่ไหมล่ะคะเรจิน่าชี้นิ้วไปทางห้องอาบน้ำสำหรับผู้หญิงตามกฎของวิทยาลัยแล้วเด็กสามารถเข้าอาบน้ำกับผู้ปกครองได้จนถึงอายุสิบขวบค่ะดะเดี๋ยวก่อนสิครับผมน่ะเลโอนิดทำท่าจะแย้งด้วยท่าทางลนลานสุดขีดแต่ทว่านั่นสินะจะให้เลโอคุงไปคนเดียวก็เป็นห่วงด้วยดีไม่ดีอาจเผลอทำห้องน้ำพังก็ได้ไม่ทำพังหรอกครับถึงก่อนหน้านี้เขาจะไม่รู้วิธีใช้จนเผลอทำพังไปครึ่งหนึ่งจริงๆก็เถอะอีกอย่างถ้าให้อาบน้ำคนเดียวเลโอคุงก็แต่วิ่งผ่านน้ำเฉยๆด้วยวันนี้ทรายติดเต็มหัวเลยต้องล้างให้สะอาดนะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนรอก่อนครับคุณเซเดียจ้าจ้าหนุ่มน้อยจะเอาแต่ใจไม่ได้นะคะเลโอนิดโดนเรจิน่าที่หัวเราะคิกคักและลีเซเดียผู้ทำท่าทางจริงจังผลักหลังแล้วก็ลากเข้าไปในโรงอาบน้ำผู้หญิงทำแบบนั้นและก็ขอจบตอนที่ สี่สิบสี่ เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ